แต่ช่วงนี้นะคะสาวนุ้ยเนี่ยจะพาคุณผู้ชมนะไปติดตามเวทีสำคัญนะคะเวที GBC ไทยกัมพูชาค่ะหรือหารือประเด็นความมั่นคงชายแดนเก็บกู้ทุ่นระเบิด ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์และก็ป้องกันข้อพิพาทก้าวสำคัญของการอยู่รวมกันอย่างสันติสุขนะคะรายละเอียดที่เป็นพันผือติดตามได้จากช่วงแหลงสักหิดกับสาวนุ้ยค่ะ
แหลงสะคิดกับสาวนุ้ยค่ะ
แล้วค่ะเวทีสำคัญไทยกัมพูชาประชุม
ลิ้นพัน
เออลืมว่าเขาเรื่องนี้มันเป็นเรื่องกัมพูชาด้วย
GBC วาระพิเศษเพื่อสร้างสันติภาพชายแดน ยุติข้อพิพาทและก็ป้องกันอาชญากรรมข้ามชาติ
อ๋อเขาจะใส่
แหลงสักหิดกับสาวนุ้ย โดยการประชุม GBC ค่ะ General Border Committee ไทยกัมพูชา เขาจัดขึ้นที่ประเทศกัมพูชานะคะ โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่7ถึงวันที่10 กันยายนนี้ค่ะ โดยเขามีสี่ประเด็นหลักที่ต้องมีการพูดคุยหารือร่วมกันนั่นก็คือ ประเด็นที่หนึ่งค่ะ เป็นการเก็บกู้ทุ่นระเบิด เพื่อจะเป็นการสร้างความปลอดภัยของทางทหารและก็พี่น้องประชาชน 2ค่ะ เป็นในเรื่องของการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แล้วก็อาชญากรรมข้ามชาติ 3 ค่ะ เป็นในเรื่องของการจัดระเบียบพื้นที่ชายแดน เช่นที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว และก็สุดท้ายค่ะ เป็นการกำหนดกรอบเวลาการแก้ไขข้อพิพาทตาม MOU ปี 2543 นั่นเอง ซึ่งการประชุมหนนี้ค่ะ เขายังใช้ข้อมูลจากทีมสังเกตการณ์อาเซียน หรือว่า IOT เพื่อจะเป็นการสร้างความโปร่งใส และก็จะมีการลงนามข้อตกลงร่วมกันในวันที่ 10 กันยายนนี้ค่ะ ซึ่งความร่วมมือหนนี้ค่ะ ก็คือก้าวสำคัญสู่ความมั่นคง แล้วก็เป็นการสร้างสันติสุขของทั้งสองประเทศนั่นเอง ไทยกัมพูชาก็ต้องมีการเดินหน้าด้วยความเข้าใจเพื่อชายแดนที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนนะคะ บ๊ายบาย